ไปเล่าให้ฟังมาจริงๆนั่น
ครับ ก็
ไม่ได้แต่ง
วันนี้ เรามาอยู่บ้านลุงแดงเจ้าเก่ากันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาฟัง ข้อมูลดีๆจากลุงแดงนะฮะ ผมจะให้ดูสมเด็จองค์หนึ่งอันนี้เขารับจากมือนะฮะ เป็นสมเด็จ หลวงพ่อพัฒน์นะฮะ แกรับจากมือนะฮะ วันนี้ใครเข้ามาแล้วบ้างเอ่ย อันนี้สมเด็จนี่ลุงได้จากมือจารย์พัฒน์เลยอ่ะ
โอ้ ไป อยู่ก็ได้จากกุฏิเก่าอะ
ก็คืออยู่กุฏิไม้นะตอนลุงไปหาตอนนั้นนะ
ไม่จะไปหาไปส่งแกมาแต่งงานที่นี่
งานแต่งงานใครอะตอนนั้น
ไอ้อ๋อยนี่ลูกน้องเจดาเนี่ย
อ๋อเจดาที่เป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลหนองจอกอะนะ
นี่น้องเขา
อ๋อน้องประดาน้องคนเล็ก
น้องคนเล็ก เอ้ยไม่ใช่ไอ้อ๋อยไม่ใช่คนเล็กเดือนคนเล็กใช่ไหม เนี่ยไปตอนแต่งงานแล้วตอนนี้ลูกจบ
อื ม
ด็อกเตอร์แล้ว แล้ว
อืม
หลังเขียวอ่ะ ไอ้เมื่อก่อนเนี่ยขับยูสู มีคันเดียวที่นี่มีคันเดียวมานี่มีคันเดียวเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
แสดงว่ารวยสุดแล้วดีมาจากดินแดงมาที่นี่มีคันเดียวเนี่ย
คันเดียวมอเตอร์ไซค์ก็มีคันเดียวเมื่อก่อนที่นี่โถ
อืม
ไม่ได้คุยหรอก
นะ ใช่ไหมเมื่อก่อนยังเป็นดินแดงอยู่เลยไหม
ดินไม่ได้ดินแดงดินดำนี่แหละ
ดินดำอ๋อไม่ใช่เป็นดินแดงเป็นดินดำอยู่เลย
ทางวิ่งไม่ได้ทางนู้นวิ่งได้ที่ไหนแล้วถนนขาด ถนนขาด
ถนนหน้าวัดก็ไม่ใช่วิ่งได้สมัยก่อนอ่ะ
ไม่ได้ถนนเรา ก็เนี่ยถนนน่ะ
อืม
ทางนู้น จากนี่วิ่งลงไปทางนั้นไม่ได้แต่ จาก12มา13เนี่ย ตอนฝังลูกนิมิตอ่ะ
อ๋อคิดดู
ลาดยาง
ลาดยางเลยเหรอ
ลาดแอสฟัลต์อย่างดีเลยอ่ะ
อะไรนะ
แอสฟัลต์อ่ะถนนแอสฟัลต์ติกโอ้โหก็ดังแล้วโอ
อ๋อแอสฟัลต์ถนนแอสฟัลต์ก็คือถนน้ และแต่แถวเนี้ยคือดินดำหมดเลยไม่ใช่ดินแดงด้วย
ไม่ใช่ดินแดงดินท้องนานี่แหละ
ดินท้องนาเลย เพราะบารมีจารย์พัดแกจริงๆนะ
ก็ฉันมาก่อนเนี่ยปวดฟันอ่ะ ตีอยู่นู่นเลยตีอยู่นู่นเลย ปวดฟันนี่ที่เนี่ยฝนก็ตกขี้เลนเละไปหมดเดินพลัดพลัดพลัดไปขอยาแก้ปวดฟันกันที่นู่นอ่ะ
ขอยาแก้ปวดฟัน
ก็
มันทรมานนะ
ไอ้เหี้ยไปเดินแทบตายไม่หายปวดอีก
อืม
<laughs> ก็บอกไม่หาย
เอาแล้วขึ้นไปกุฏิ ก็คือ
แกขึ้นไปอยู่บนกุฏิเลย
มางานแต่งงาน
แล้วมางานแต่งงานเนี่ยนี่
อ๋ออาจารย์พัดมางานแต่งงาน
แต่นิมนต์มาแต่งงานนี้แล้วก็ตอนกลับฉันก็ขับรถไปส่ง
อ๋อขับรถไปส่ง
ไปกลับไปรับไปส่ง
อ๋อไปรับไปส่งเลย
แต่วิ่งฝั่งนี้นะวิ่งฝั่งนี้นะวิ่งฝั่งนี้นะเนี่ย
เอาวิ่งฝั่งนี้เอาแล้วตกลงไปขอพระแก
บอกอาจารย์ผมขอพระผงเจ้าองค์ทีแรกจะนึกจะได้พวกพิมพาหรือราหู
ราหูใช่ไหม
อยากได้งี้ โอ้โหไปกุกกักกุกกักเกือบ เป็นชั่วโมงอ่ะกุกกักกุกกักชั้นบนอ่ะ
แกทำอะไรอ่ะ
แกไปหาพระนี่แหละ
แกไปหาพระ
แกไปกุกกักกุกกักโอ้โหนั่งใช้กระบิดอยู่ข้างล่างจะ เอา
เป็นชั่วโมงเลยเหรอ
เป็นชั่วโมงนั่ง
อืม
เสร็จแล้วก็เลย ลงมาก็เอาที่มาให้
เอาอะไรเอา
ฉันก็ ให้องค์นี้เข้ามาฉัน
อ๋อให้สมเด็จมา
นี่เอาองค์นี้ให้บอกพระผงเนี่ยเอาพระผงนี่มาให้จริง
ให้กับมือนะ
ให้เลย
แล้วทำไมลุงไม่ขอพิมพาหรือขอราหูแกอะ
ก่อนนี้แดกเหล้ามาก
อ๋อ
บอกขอพระผงแล้วไม่กล้าเจาะจงว่าจะขอ
พิมพากับราหู
ขอแกจะให้อะไรก็เอาทั้งนั้นบอกจะเป็นเนื้อผงเลยกะเดี๋ยวไงต้องพิมพากบราหูแล้วแหละแกอยากได้ราหูมากกว่าก่อนเนี่ย
แต่ไม่ แต่แกหวงแกไม่ให้ใครง่าย
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ให้สมเด็จ
ๆ
สมเด็จนี่ทำมาก่อนแล้วนะโอ้โหไม่รู้จักเท่าไหร่เนี่ย
24กว่าก็บอกนะ
ก็เนี่ย
เนื้อ
ก็ดูเนื้อเนี่ยมันหนอนด้นเนี่ย
ครับ
หนอนด้นนี่หลายสิบปี
หลายสิบปีฮะ
ถ้าขึ้นหนอนด้นอย่างนี้นะ
แล้วอย่างเงี้ยอันนี้คู่นึงเลยนะฮะ นี่ลุงก็แขวนใช้อยู่เลี่ยมเกาะ
เนี่ย องค์เนี่ยใคร
องค์นี้เป็นราหู
ดูคนดูปลอมหมดอ่ะ
แล้วลุงเอาไปให้อาจารย์พัดดู
เอาไปให้อาจารย์พัดดู
อาจารย์พัดแกบอกว่าไง
เขาหันมาเขาบอกกล่าว
แล้วข้างหลังนี่คืออาจารย์พัดแกจานให้ใช่ไหม
อาจารย์ให้อยู่นั่นน่ะ บอกกล่าวว่าอาจารย์ให้ผมเลยไม่มีใครเขา ก็ฉันรู้ยังไงต้องพอจะเล่นพาเขาบอกให้เขาจานให้เลย
ใช่
อย่างรูปเนี่ยจานเลยอ่ะให้จานให้เลย
ครับ ใครเพิ่งมาเดี๋ยวผมให้ดูรูปจานพัดนะถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้รูปจานพัดนะฮะ รูป ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมชี้ยกกล้องให้ดูนะ เห็นรูปไหมครับ รูปด้านบน
ยันนั้นยันราหู
อันนี้คือยัน บ้านแกพระเยอะมากอะฮะ นี่สมัยแกตั้งแต่ไปรบสงครามเวียดนามนะฮะอันนี้รูปลุงแดงวันนี้มีขากล้องเลยมาให้ดู รูปลุงแดงสมัยหนุ่มๆ นะฮะ นี่ลุงไม่กลัวเหรอเนี่ยไม่กลัวระเบิดลั่นใส่เหรอเนี่ย
ระเบิดนี่เอามาหุงมาต้มขาวัวซะบ่อยเลยแกะขาวัวในลูกมาเดียดยุ่ยอะ
ต้มขาวัวเลยเหรอ
ขาวัว
อันนี้ถ่ายที่ไหนอันนี้ถ่ายที่เวียดนามเหรอ
เวียดนามนี่เมืองไทยมีที่ไหนเมืองไทยมันถ่ายนี่ได้ไงเรา
อ๋อภาพนี้นี่ถ่ายที่เวียดนามเลยอะนะ
เวียดนามทั้งนั้นแหละ พวกในสิบก็ซื้อกล้องมาใหม่ไงเขาบอกเอ้ยกูจะลองกล้องกูหน่อยเว้ยเอา
อืม อ๋อในสิบซื้อกล้องมาใหม่
ซื้อจากพีเอ็กมาเงาในสิบเราไม่มีสิทธิ์พลทหารไม่มีสิทธิ์ซื้อกล้องไม่มีเขามีตังค์แยะซื้อกล้อง
ก็คือสมัยก่อนเวลาแกจะจับพระเนี่ยอาจารย์พัดแกถือว่าแกให้พระยากมากนะ ราหูวิมพา
ก็นี่ อาจารย์เชียนยังบอกโอ้โหอาจารย์เราช่วยทำแทบตายไม่ขอก็ไม่ให้ <laughs> ขำอยู่
แล้วตัวเนี้ยที่เขารู้คือจริงๆแล้วอาจารย์พัดแต่เขาก็เรียนประหลัดมากับหลวงพ่ออีด้วย อ่าฮะแล้วก็ประหลัดตัวเนี้ยเป็นของหลวงปู่เปรมที่เป็นเจ้าวาดองค์ก่อนก่อนอาจารย์พัดอีก
ไม่รู้อ่ะ หลวงปู่เปรม ขออาจารย์พัด
อันนี้เลี่ยมทองนะฮะ ตัวนี้แกห่วงมากผมขอหลายทีแล้วไม่ให้ ว่าจะขอยืมไปใช้สักหน่อย
ตัวนี้มัน
ตัวนี้ยังไงนะลุงเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่รู้ของเขาของปู่เย็น
ของปู่
ปู่เย็น
อ๋อของปู่ตะเย็นตะเย็นที่ตายไปแล้ว
อย่าไปอะไรนี่หรือ จะจ้อยเนี่ยพ่อตาจ้อยเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่
อืม
เนี่ยตัวนี้กระโดดออกจากบาตร
ตัวนี้กระโดดออกจากบาตร
เสกหลวงปู่เปรมก็เสกจากบาตรเลยเนี่ยกระโดดออกจากบาตร
ในคลองนี่เขารู้ใช่ไหม
รู้เลยคนโบราณนะรู้หมดเลยตัวเนี้ย
อืม
เขาบอกของปู่เย็นนะรู้เลยปึ๊ดเลยเนี่ย
นะ ตรงนี้คือจานพัดจานให้เลย
ให้ดูเนี่ยคนอื่นดูว่าแท้ดูกันว่าไม่เป็นอ่ะ
คือบางคนพระท่านมีหลายยุค คนมันต้องมาศึกษาจริงต้องไปถามจากคนรุ่นเก่าไอ้คนอายุ30-40บางทีมันก็ไม่รู้ข้อมูลจริงอ่ะคนที่มาเล่นพระทีหลังเนี่ยไม่ได้ศึกษาจากข้อมูลจริงบางทีมันก็ไม่รู้
ไม่เจอครับ นี่
ผมพยายามหาข้อมูลทั้งหมดอ่ะ
อย่างเงี้ยเนี่ย ดูเลยเนี่ย
ครับ คือพระแกมีหลายยุคและแกทำหลายครั้งนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือแกทำตามฤกษ์
ทำตลอด ทำตลอด
ให้ไปดูเลยว่าตั้งแต่ปี
ทำตลอด
2498 เนี่ยจนถึงปี 2538 นะ เพราะอาจารย์พัฒน์ท่านเสียปี
ทำไป
40 สุริยุปราคาเกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะ5ครั้งเองและแกทำในฤกษ์ก็คือทำทีนึงก็คือทำ5ครั้งแล้วลากแกกด5ครั้งแต่ละครั้งบางทีอมแค่2นาทีหรือ3นาทีจะได้พระสักกี่องค์
ปีศูนย์
ที่เยอะที่สุดก็คือถ้าไปดูข้อมูลลอง search ดูใน Google นะฮะ ปี 38 มีราหูจับนะฮะ เกิดกลางวันตอนนั้นอ่ะ ถ้าไปดูนะครับมันจะเกิดอยู่ประมาณเกือบ2ชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆนะครับเกือบ2ชั่วโมงที่ซึ่งปีนั้นน่ะมีพระราหูเยอะมากที่สุด ที่กดมา
ของเป็นโนดอมแดงอ่ะ
ของวิโนดอมแดง
นี่
ซึ่ง
ดูอันนี้บอกอันโนดบอกไม่ใช่ของอาจารย์ชัดต้องมีเปาะมีเขียนยัน
ใช่ซึ่ง ครึ่งสีแดงบางทีก็คือเราจะไปเจอว่าเวลาแต้มแดงแต้มขาวสีที่เขาใช้อ่ะ
มีเขียน
ถ้าใครเคยแบบสมัยโรงเรียนอ่ะช้อนสังกะสีอ่ะ มันจะมีใช้สีน้ำมันแต้ม
จ้าสีน้ำมันสีน้ำมัน
เพราะแม่ผมสมัยก่อนอ่ะขายขนมในโรงเรียนเพราะว่าเขาป้องกันเดี๋ยวมันช้อนไปปนแต่ละสำนักไม่เหมือนกันนะฮะ
ของใครของมัน
คือเขาของใครของมันเขาก็เลยใช้สีตรงนั้นมาแต้มถ้าไปดูในเพจที่ผมเขียนเอาไว้ก็คือจะเป็นสีน้ำมันไม่ใช่สีเมจิก
นี่สีน้ำมันสีมัน อย่างนี้
สีที่เขาใช้
สีน้ำมันอย่างนั้นแหละน้ำมันนี่ไง
ถ้าเราเจอบางองค์อ่ะไปใช้เจอสีเมจิกสีแบบใสๆเนี่ยโดนละนะฮะมันไม่ใช่สีอย่างนั้นนะครับต้องดูสังเกตนะครับสีขาวเหมือนกันที่ผมได้ไปจากลุงองค์เนี่ยสีมันจะดีดออกเลยก็คือมันมีความแห้งเก่านะฮะสิ่งที่สำคัญเพราะบางคนอ่ะฉลาดนะฮะไปเอาสีอะไรไม่รู้ก็มาแต้มแต่ถ้าคนไม่รู้ก็ไม่รู้ใช่ต้องดูแล้วก็ต้องดูความแห้งความเก่า
ต้องรู้ต้องสีน้ำมัน สีกระป๋องแค่นี้ขนาดนี้แค่
ใช่ สีกระป๋องนิดเดียวใช่
เนี่ยทำไม
ไว้ป้ายช้อนผมก็ยังช่วยแม่ป้ายอยู่เลยสมัยก่อนนะครับ
เป็นแหละสีน้ำมันกระป๋องนิดเดียวอ่ะ
อ๋อนี่แกขึ้นไปบนกุฏิ เป็นชั่วโมงอะนะไปหาพระ
มันก็นั่ง ฉันฟังอยู่นั่งอยู่ข้างล่างกุกกักกุกกักจะกลับก็ไม่ได้เพราะเฮียขอกันแล้วเนี่ย เอามานี่ให้ไปก็สวัสดีกลับมาแดกเหล้าเลยรอตั้งนาน กินเหล้าอยู่
อืม
อู้ยกินที่นี่ไม่ต้องห่วง
แต่เมื่อก่อนเขาเดินทางทางเรือพูดถึงแถวนี้มันก็ยากนะ
ตอนหลังเรือไม่มีแล้วก็มีรถจะเดินมอเตอร์ไซค์มั่งอะไรมั่ง
อืม การเดินทางถือว่าลำบากนะ
ก่อนที่มาเรือฉันมาเรือลงจากหนองจอกก็มาเรือเนี่ย
อ๋อแล้วลุงมาจากคนดินแดงมายังไงอะสมัยก่อนอะ
ก็บอก พ่อ
แล้วเวลาลุงมาเช่าราหูไว้ทีหนึ่ง10 องค์เนี้ยเอาไปดินแดงอะมายังไงตอนนั้นคนดินแดงเข้ามายังไง
ก็ไอ้เพื่อนฉันไอ้หลังมันอยู่ นู่น ก็ฉันมานี่ให้พี่หยัดนี่ไปกับฉันเนี่ย
อ๋อให้ลุงหยัดให้ลุงหยัดไป
ให้พี่หยัดที่ไปเช่าให้ ไอ้หยัด
แสดงว่าลุงหยัดแกก็มีเยอะดิ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีมีละพิมพารุ่นเก่า2-3 องค์มั้ง
อ๋อเห็นแกแขวนอยู่นั่นแกเหน็บอยู่ใช่ไหมของลุงหยัดใช่ไหมที่ว่าเจอในวัดอะนะ
มี เขามีหลาย
อืม
มีรุ่นเก่ารุ่นใหม่มี ไอ้ ที่ไอ้เอื้อมอ่ะ
ฮะ
ที่เอื้อมลูกสาวเขาเนี่ยพิมพ์เนี่ยแต่มันแต้มแดงเหมือนกันแต่เสียเนื้อดินขาว แต่ของมันไม่ชัดไม่สวยอย่างนี้
อืม อืมอืม
โอ้มาโนดดูฉันบอก ไม่ใช่ ไม่ใช่ของอาจารย์พัดของอาจารย์พัดต้องยัน
ใช่ต้องมียันข้างหลัง
เขียนยันดินสอ
ต้องเขียนยันดินสอ
ไอเหตุอะไรนี่แต่นี่ยันเมจิ
ใช่ ก็ ดีเมจิกก็มี เมจิกก็มีฮะ
ก็นู่นไงนู่นอ่ะ
ครับ ก็คือยันข้างบนแบบ
เนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ย
ก็คือพิมพาราหูต้องให้ดูว่ามันบางทีต้องดูอันนี้ผมจะให้ดูองค์หนึ่งเป็นองค์ที่แตกเป็นองค์ครูเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ องค์นี้นะฮะ เป็นราหู นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ชำรุดนะครับเป็นพระที่ชำรุด
พระหักพระสุพระล้าวพระละ
เป็นพระหักคือเป็นพระที่ไม่สวยนะครับแต่นี่ลุงแดงเขาขอมานะครับได้มาจากที่วัดเลย
ลูกเก่าๆ
ด้านหลังเป็นรอยแตก
ลูกเก่าๆล้าวลานทั้งนั้นน่ะ
เห็นไหมครับ เวลากดอ่ะ เวลาเขากดพระมันจะมีขอบอยู่มันจะไม่เสมอก็คือเวลาเขากดไปในบล็อก แต่เป็นพระที่ไม่สวยนะครับ พอเขากดลงไปในบล็อกอ่ะ เห็นไหมครับพระด้านข้างของจานพัดส่วนมาก
มันปิ้น
เขาจะฝนนะฮะ
กระดาษทราย
ฝนกระดาษทรายนะครับเพื่อที่จะให้มันเข้าพิมพ์นะฮะให้ดูแบบว่ามันจะเข้าพิมพ์หน่อย
ให้สวยให้สวย
นะครับเพื่อที่จะให้สวยนะครับ นี่ฮะ อันนี้แตกชำรุดไม่สวยนี่คือพระที่ท่านเก็บเอาไว้นะฮะนี่ผมก็เอามาให้ดูเป็นองค์ครูอีกองค์หนึ่งครับที่เป็นพระราหูนะฮะ คือพระคือเวลาแกกดในเลิกอะน้อยมากที่จะได้พระสวยเพราะต้องรีบกดเพราะว่าเวลาเลิกเกิดสุริยุปราคาเนี่ยได้เท่าไหร่ก็คือได้เท่านั้นนะครับถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะฮะก็คือถ้าหมดเลิกเนี่ยแกก็จะหยุดกดทันทีนะครับ
เนื้อ
อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลดีๆนะครับ มันเหรียญเชียงแสนเหรียญนี้ถือว่า พิเศษเหมือนกัน เพราะเหรียญนี้มีแป้งเจิม
ใช่มันก็เจอ
แต่ภาพที่เขาเจอประสบการณ์มากที่สุดนี่คือเหรียญเชียงแสน
สิบแสน
ประสบการณ์ยังไงบ้างแดงที่ ล่าสุดที่เมียพานโลงโดนยิงใช่ไหมที่เขาเล่ากันมาในคลอง
ไอ้ไม่ใช่ล่าไอ้นั้นก่อนเพื่อนรู้
ก็คือเมียพานโลง
ก่อนที่เพื่อนแสนจะดังเมียพันโลงอ่ะถูกยิงอ่ะ
อ๋อแสดงว่าก่อนที่เชียงแสนจะดังรุ่นอื่นๆเนี่ยคือเมียพานโลงโดนยิงก่อน
เอาไปก่อนนะโดนยิงก่อน
อ๋อที่ยายโต้งที่ว่าจ่อยิงเนี่ยกระสุนแบนติดหัว2 นัดนะฮะ
อ่า อ่า อ่า
แต่เหรียญเนี้ยเหนียวจริงนะเขาบอกว่าที่ลุงบอกว่าไงนะแขวนเหรียญเนี้ยไปไหนก็ยังไงก็กลับถึงบ้านแน่นอน
กลับถึงบ้านแจกเข้าไปทั่วแจกลูกแจกหลานเพื่อนลูกแจกหมดทุกคนอ่ะ
ก็พี่ผมที่เป็นปปสนะครับเป็นชุดจับกุมเลยพี่แมวที่มาครั้งก่อนที่มาเอาเสื้อยันหลวงพ่อจากลุงไปเนี่ย
อืม อ่า อ่า
พี่แมวเนี่ยถือว่าเป็นชุดจับกุมเลยแต่ว่าพี่แมวเข้ามาดูไลฟ์สดนะฮะ
เมื่อก่อนยังไม่ดังเมื่อก่อนยังไม่ดัง
เมื่อก่อนยังไม่ดังนะฮะพี่แมวเนี่ย
20 เนี่ยจะให้
วิสามันนะครับจับที่บางนานะพี่ชายผมนะฮะจับล้านกว่าเม็ดนะครับไอ้นั่นคือชุดจับกุมเลยตอนนี้แกก็แขวนติดคอตลอดนะครับเหรียญหลวงพ่อเชียงแสนเมื่อแกอยู่สายนี้นะฮะ แล้วก็มาล่าสุดที่คนเขตก็ยิงนะที่ว่า
ก่อน
ที่มีประสบการณ์ว่ายิงที่เขตอ่ะที่ว่าไม่เข้าแล้วก็ไล่มาเอาพระที่บ้านเนี่ยที่วัดกันนะฮะ พี่นุกูลที่เป็นนายกนะครับอันนั้นก็โดนยิง2 รอบเหมือนกันนะฮะ ที่เขาเล่ากันมานะฮะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะไปพาไปสัมภาษณ์พี่นุกูลนะครับที่เป็นนายกอบตที่นี่นะฮะ
ไอ้นั่น ไอ้นั่น ก่อนก็ญาติหยัดไง
ใช่ใช่ฮะก็ญาติเป็นญาติกับพี่สานิต
ไป นู่นไง ไปสานิตอ่ะสานิตไปอยู่ก็นานเนี่ย
ครับ วันนั้นผมไปในคลองมาแกก็เล่าให้ฟังอยู่ไปที่บ่อปลาแกมาไปถ่ายวิดีโอให้พี่นิดที่บ่อปลาที่ฟาร์มเขาอ่ะเพราะบ่อปลาเขาเป็น100 ไร่อ่ะของพี่นุกูลนายกอ่ะ
อ๋อมา
บ่อปลาก็เยอะนะฮะ
มีบ่อยเคอยู่นะ
มีบ่อเข้ด้วยเหรอ
ไอ้เคอยู่ในบ้านเขาน่ะขั้นสูงนี่เลย
อ๋อแกเลี้ยงจระเข้ไว้ในบ้านด้วย
เป็นบ่อสงสัยเลี้ยงขายอ่ะขั้นสูงลิบเลย อยู่ในบ้านไม่ให้ใครเข้าไปดูมั่งไม่เกี่ยว
แต่วันนั้นผมไปดูบ่อปลาดุกเขาไปกับพี่นิดอะไร
อืม อืม เขาเป็นคนสร้างสถานนี้ขึ้นมา เขาเป็นคนมาดันบ่อสถานนี้ก่อน
ใช่ครับ
ว่าเขามีตังค์ที่นี่โอ้โห
เป็นนายทุนนะพี่นุกูล
ไม่ได้กรอบที่นี่นะจนกรอบ
ใช่ครับ
รู้
พี่นิดแกก็บอกว่าแกฟื้นมาได้ก็เพราะการพัดเหมือนกันนะแกศรัทธาในคอแกไม่ได้แขวนอะไรแขวนเหรียญเชียงแสน กับแขวนพิมพาสองอย่าง
คุยตังค์
ฮะ
เนี่ยสถานนี้อยากได้อันนี้ บอกโอ้โหก็มีแยะของแกก็มีแยะ
อยากได้อะไรนะ
โอ้มี
อ๋ออยากได้สมเด็จ
พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กยิงพิมพ์อื่นก็มีเยอะแยะพิมพ์เล็ก
แกมีพิมพ์ใหญ่มีไกเซอร์แกมีเก็บหมด
ไอ้เห็นแล้ว
เหรียญแกก็มีเยอะ
เอามาหมดเลยเอาจากอาจารย์บูทั้งหมดอะ
นะฮะ
หมดเลยอะ แต่ละ
อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกันอันนี้เป็นแต่ว่าเขาแกะก็คือเขาเป็นเสือแกะ ที่เขาอันนี้คือออกปีไหนนะลุง
ไม่รู้อะไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้เรื่องอะมีแต่ไอ้ไก่มาก็เล่นตามไก่กันนะ
นะฮะ ครับก็คือตามในคนในพื้นที่ที่เขาบอกมาว่าคือเขาแกะเล่าไปให้หลวงพ่อปลุกเสกนะฮะ ก็เป็นเสือนะฮะก็เหมือนอาจจะที่เคยเห็นที่อาจารย์เกษมแกเอาให้ดูนะฮะก็เป็นเสือตัวหนึ่งเหมือนกัน
เสือมีตั้งมียักษ์มีใหญ่มีอีก
มีเล็กมีใหญ่ก็เหมือนสิงห์ที่มีเล็กมีใหญ่ก็เหมือนเขาแกะมาให้แล้วก็ให้หลวงพ่อปลุกเสกนะครับ
แต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
พ่ออีนะอันนี้ลุงแกชอบประหลัดมากผมก็ได้พ่ออีกับ ไปจากแกก็ตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นของหลวงพ่อหม่อนวัดคลอง12นะครับถือว่าหายากส่วนมากจะไม่ค่อยเจอประหลัดพ่อหม่นประหลัดปู่เปรมนะฮะ
ไอ้นะ
ตัวนี้ดูง่ายๆตัวนี้เป็นของพ่ออีนะฮะ อันนี้เป็นประหลัดนะครับถือว่าใช้สึกมากแล้วนะฮะตัวเนี้ย
สึกมากแล้ว
ถือว่าสึกมากเลยนะฮะ
ใช้มาประมาณ 40-50 ปีเป็น
40-50 ปีตัวนี้เป็นของหลวงปู่เปรมนะครับเป็นเจ้าวาดก่อนหลวงพ่อพัดอีกตัวนี้ในคลองนี้เขาว่ายังไงนะครับตอนปลุกเสก
ยัง เขาบอกเสกออกมาจากบาตรกระโดดออกมาจากบาตรเลย
กระโดดออกจากบาทเลยนะฮะตอนนี้
นี่เขาเล่ากันมาผู้ใหญ่นะ
ครับ
คนที่โบราณเนี่ยเล่าให้ฟัง
ส่วนตัวนี้เป็นของหลวงพ่อหม่อนนะฮะพ่อหม่อนวัดพญาปาเนี่ยพระหนังควายเผือกนะฮะ อันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อหม่อนนะฮะ ตัวนี้เป็นของพ่ออีนะครับลายมือครูมั่นดูง่ายมากนะครับ
แต่ ตัว ตัวครูในหลวงปู่หมนไม่รู้หายไปไหนทำไม่รู้ใครไป
อ๋อของหลวงปู่หม่นนี่มีตัวครูด้วย
มีตัวครูอยู่ในกุฏินี่ฉันได้ตัวเนี้ยได้มาจากน้องเมียหลวงปู่หมน
อ๋อได้มาจากน้องเมียหลวงปู่หม่น
ไอ้เนี่ย
แล้วที่บอกว่าลุงว่าจะให้ผมนะ
ใช่อ่ะ
ไม่หมายถึงว่าจะให้ผมใช่ป่ะ
ไม่ได้ให้แล้ว
ไม่ใช่
นี่ ไอ้อาจารย์มันไปเนี่ยอาจารย์ของฉันเนี่ย
อ๋อ
ที่บอยไปวางแล้วผู้หญิงข้ามมันก็บอกกันเต้งอย่างนี้เลยเนี่ย
อ๋อแต่จานนี้มาเฝ้าบ้านให้ลุงอะนะ
วันเล่าให้ฉันฟังนะฉัน เดี๋ยวถามดูดิเนี่ยฉันต้องรีบเอาคืนมาก่อนให้มันใช้อยู่
แต่จานตัวอุที่หัวจาน
สอง
มันหลวงพ่อเหลือเลยนะ
สองโอ สองโอสองจานซ้ำ จานซ้ำ
เพราะผมว่าจานมันหลวงพ่อเหลือ
แต่หลวงพ่อเหลือมันจานนี่นั่นมันโอมันไม่ใช่อย่างนี้
อ๋อแต่นี้อู่มันหัวมน
ใช่
ก็เหมือนตัวเล็กตัวนู้นตัวเล็กของลุงอีกตัวที่อยู่ในเส้นที่อยู่กับหลวงพ่ออีตัวนั้นอุมันจะคล้ายลักษณะเป็นอุแบบพ่อเหลือหัวมันจะแหลมหน่อย
ฉันอูหลวงพ่อเหลือรู้เป็นเลข3
ครับ
ขายไปแล้วโอ้โหได้มันอันนั้น ตัวนี้เดียวตัวนี้เองดำๆ
เพราะในแถวนี้มันอยู่ใกล้กับบางน้ำเปรี้ยวนะ
เขานี่
ฉะเชิงเทรา
เขาว่า ใบติดต่อกัน หลวงพ่อปานอีก เนี่ยลุงแอดเนี่ยลุงแอดบอกมีเสือหลวงพ่อปาน
เดี๋ยววันไหนผมจะไปสัมภาษณ์ลุงแอดหน่อย
เฮ้ยน่าตายไปแล้ว
ไม่ ใครนะที่ชื่อแอดชื่ออะไรที่บอกว่าเป็นคนพายายโต้งไปหาหมอที่ว่ายายโต้งโดนยิงอ่ะ
เขาไม่ค่อยอยู่อะสิเขาอยู่ข้างในนู่นอยู่ข้างบ้านสวัสดิ์ หน่อยเนี่ย
อ๋ออยู่ข้างบ้านสารวัตรหน่อย อ๋อ ตาแอดนี่คือเป็นคนพายายโต้งไปหาหมอ
ไป หาหมอ
ที่ภูมิพลนะ
ใช่ ต้องไปเรือด้วยกันเล่าให้ฟังอ่ะไปเรือ
ไปไหนไปเรือ
ไปเรือก่อนรถไม่มี
อ๋อว่าสมัยก่อนรถไม่มี
ไม่มีก็คือรถหมดแล้วก่อนมีรถ มินบุรีหนองจอกแค่นั้นเอง
อืมเอาเวลาไปตอนไปหาหมอที่ภูมิพลนี่ก็พายเรือไปเหรอเรือยนต์
โอ้ เรือหางยาวเลยเรือ
อ๋อเรือหางยาว
หางยาวสองตอนมีสองตอน
แต่ตอนแรกเห็นเขาบอกว่าตอนยายโต้งโดนยิงอ่ะ
วิ่งกันชิบหายเลยไม่รู้ไปกันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
พอเขาพาไปที่นี่ก่อนผมไปถามสารวัตรชัดไอ้
อ่า
นายดาบชัดแต่ตอนนี้แกเป็นร้อยตรีแล้ววันก่อนผมไปสัมภาษณ์แกเหมือนกันแต่แกเกษียณอายุไปแล้วนะแล้วก็ดาบลง
อ่า อืม อืมอ่า
แก แล้วก็แกก็บอกเนี่ยดาบลงเนี่ยเป็นคนทำคดีคนที่ยิงชื่อหมู
อืม
แกบอกว่าสมัยก่อนเขาไปนี่ก่อนไปอนามัยก่อนตรงหนองจอกซึ่งอนามัยเล็กๆอยู่
มีอนามัยเล็ก เล็กเดียว
ตอนนี้มันเป็นเขตแล้ว
เออ
แล้วเขาก็บอกให้ไปที่ภูมิพลตอนนั้นน่ะโดนยิงแต่พอไปที่นู่นเขาบอกกระสุนแบนติดอยู่ในหัวเลย2
อืม
นัด
อืม
เพราะแกเป็นคนทำคดีสารวัตรชัดแต่เป็นคนไปจับเอง จับคนยิงนะฮะ
อืม
ถือว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากและเป็นเหรียญเชียงแสนในพื้นที่
เหรียญแรกเหรียญแรกที่ว่าเนี่ยที่จะต้องโดนอ่ะ
ตั้งแต่นั้นก็ดังกันเลยนะเหรียญรุ่นนี้
ก็ ตอนนั้นแต่ยังไม่แพร่หลาย
ยังไม่แพร่หลาย
ก็ทำเมื่อก่อน ซื้อทีตั้ง10 เหรียญเหมามาจากไอ้นู่นอ่ะ หนองจอกอ่ะตรง
อ๋อที่หนองจอกที่ตลาดเก่าที่เขาเล่นพระกันนะในวัดเหรอ
เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ตรงท่าเรือทางนี้ไอ้ที่โต๊ะสนุกมันมีชื่ออะไรด้วยพรเนี่ยพรเป็นอิสลามมันมีโต๊ะสนุก
อ๋อพี่พรที่เป็นอิสลามนะเล่นพระด้วยอิสลามเล่นพระด้วย
แล้ว ที่โต๊ะสนุกมันขายผ้าไม่ได้เล่นนะ
อืม
ก็โอ้โหจนได้อย่างเงี้ยเหมาหมดถามดูดิ ถามนี่เคยมีคนเหมาอาจารย์พัดหมดล็อตไหม
ก็ลุงศรัทธาลุงก็เอาหมดเลย
ทุกอย่างเหรียญ1720อะไรไม่รู้เป็นเหรียญอาจารย์พัดเอาหมดเล่นเชียงแสนก็ฝึกบ้างไม่ฝึกบ้างรูดหมด
อืม
เหรียญ700
ฮะ
เพราะเอามาจากอาจารย์พัดตอนนั้นมัน
ครับ
ตอนนั้น1,000แล้วล่ะ
ตรงนี้ขอไม่ให้นะครับ
อะไรใหญ่
เหรียญนี้ มีแป้งเจิมด้วย แล้วก็อันนี้เป็นราหูที่เป็นหลังจานนะฮะ ก็
องค์นี้บอกอาจารย์พัดบอกรับรองมาแท้อาจารย์พัดบอกเก่า
ขอบคุณลุงแดงมากนะครับใครที่เข้ามาชมวันนี้นะครับก็มีข้อมูลดีๆก็จะเอาข้อมูลดีๆอย่างนี้มาให้ ดูอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ